สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ร้าน ที่สวนปลูกเพาะรักนะครับ วันนี้มาชมที่ตลาดเลยนะครับ มาไลฟ์ที่ตลาด มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่วันนี้
ครับ
<laughs> ครับมาพบกับเจ้าของร้านครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาไลฟ์ที่นี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์ 0961961594 ครับตัวนี้ก็
ครับ
add ไลน์ได้เลย
วันนี้ add ไลน์ได้นะครับค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ค่าส่งอยู่ที่ 80 บาท
ค่าส่ง80 บาท
ไซส์กระถาง 8 นิ้วอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นไซส์นี้คือต้นเดียวเนี่ย 80 บาทแต่ว่าถ้ารวมๆกันก็อยู่ที่ราคาเหมากล่องก็คือ
ครับถ้า
150
ครับค่าไซส์นะครับไม่ใช่ถ้ากระถาง12นิ้ว
ค่าไซส์ถ้าค่าไซส์
อย่างเดียว
12นิ้ว 11 นิ้วต้นเดียวเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
100 120 แล้วแต่น้ำหนัก
ครับ ใช่ครับก็คือต้องคละไซส์นะครับถ้าเป็นกระถางไซส์เดียวกัน11นิ้วทั้งหมดอาจจะส่งไม่ได้ครับ
ครับ มันส่งไม่ได้ครับ มันต้องมี 11 นิ้วบ้าง มี 8 นิ้ว หรือว่ามีเล็กๆบ้างอย่างเงี้ยจะส่งกันได้ค่าไซส์กันได้อันนั้นเลยคิดเหมากล่องรวมไปเลย
ครับ ครับก็ต้อง ครับอันนี้คือให้รายละเอียดลูกค้านะครับในการตัดสินใจนะครับ
ครับ ใช่ เพราะจริงๆลูกค้าไม่เข้าใจคือเราไม่ได้บวกเข้าไปในต้นไม้
แล้วก็ ครับ
เราจะคิดแยกคิดราคาค่าส่งแยก เพราะว่ามันจะดูให้ต้นไม้ ไม่แพงมากเกินไปตรงนี้ครับ
ใช่ครับ ถ้าบวกต้นไม้ก็คือแพงมากครับ
เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยเนาะเอาตั้งแต่ตรงนี้เลย
ครับ
อันนี้เป็นตัวนี้เลย
มาเริ่มต้น
ตัวนี้จะเป็นตีนเท้าไดโนเสาร์
เท้าไดโนเสาร์นะครับ
นี่ราคาอยู่ที่ คิดแบ่งกันนี่100วันนี้เรามาไลฟ์ที่นี่เนาะคิดไป100 เดียวพอ
ครับ 100 บาทนะครับ
ครับอันนี้เราทำหลักให้แล้วเรียบร้อย
สวยนะครับ
ต่อไปก็เป็นตัวนี้ครับสาลิกา
ตัวนี้สวยมากครับ
ตัวนี้เป็นสีทองเนี่ย
หายากด้วยนะครับ
ให้มองดีๆครับตัวนี้หายากอยู่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่180 180 บาท เป็นสาลิกา ปกติเราจะเห็นตัวแคบๆนะ แต่ตัวนี้มัน
ครับ
ข้อมันจะสั้น และเตี้ยพุ่มมันจะเตี้ยแล้วมันมีใบที่แบบทีๆกันนะ แต่สีเขาจะเป็นอย่างนี้เลย ไม้เลี้ยงแดด
อย่างแรกคือสวยมากนะครับ
ครับอันนี้ 180 ตัวนี้เป็น เขียวสุรัต
เขียว ครับ
หรือว่าคอยอินโดครับ ตัวนั้นอะเนี่ยเราเคยขายอยู่200เนาะอันนี้เราเอา180พอแบ่งกันแล้วราคาใกล้ๆกัน
180 บาทเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็น ทองอำพันธ์ อำพันธ์นี่เปลี่ยนกระถางให้แล้วไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เลย ตัวนี้300ก็คือฝ่ายจะเลี้ยงได้ขนาดนี้เพราะเราเลี้ยงตั้งแต่ไซส์เล็กๆเนาะนี่ไซส์ใหญ่แล้ว พอไซส์ใหญ่เราก็จะเอาแค่300พอแบ่งกัน
ใช่ครับคือ
อันนี้มีหน่
ใช้เวลานะเนอะพี่
อข้างอะ ลูกค้าซื้อไปอาจจะแยกได้เลย
ครับ
ครับ ตัวนี้ เป็น อะไรนะ
มะกาด่าง
มะกาด่าง
ราคาเดิม
250ครับตัวนี้มะกาด่าง
แต่สวยมากนะครับเนี่ยครับยอดเขาสวยมาก
เนี่ย คือเอาไปลงดินแล้วมันจะเป็นพุ่มอย่างเงี้ยคือใบอ่อนเขาจะเป็นแบบนี้เลยแต่นี้เขาหลับอยู่คือว่าใบเขาจะหุบช่วงเย็นๆเนี่ยใบเขาจะหุบแต่ว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยใบเขาจะตั้ง เราต่อที่ตัวนู้นเนาะ
อ๋อไม่เอาไข่มุกใช่ไหมเอา
ตัวนี้เป็น
เป็นหม่อนไหมครับ
หมอ
หม่อน
นตีนไก่ อันนี้เราตอนมาแล้วก็รากแข็งแรงแล้วเนี่ยรากเยอะ
โอ้รากเยอะแล้วนะครับ
สังเกตดูไปเปลี่ยนกระถางได้เลย แต่ลูกก็เยอะด้วย
ลูกเขาจะใหญ่กว่านี้นะครับตัวนี้คือเขาเพิ่งออกนะครับ
ใหญ่ได้กว่านี้นะครับใหญ่ได้กว่า เขาเพิ่งออกนี่คือเขาแตกใบอ่อนใหม่แล้วคือสามารถว่าคือไม้เขาได้ฟอร์มของเขาแล้วเนี่ยสังเกตจากรากเนี่ยรากเขาจะมีแล้วเยอะเลย ตัวนี้ยังหายากอยู่อย่างนี้เราอยู่ที่350
350 นะครับก็คือผลอร่อยมากนะครับเพราะว่าผมกินมาแล้วครับ
ครับ ตัวนี้ยังหายากอยู่แล้วมันเป็นกิ่งตอนที่เราทำอยู่ตัวแล้วต่อไปเป็น มอนเตล่าไทคอนตัวนี้ไทคอน ตัวนี้เราแบ่งปันที่200
200
คนไร้แล้ว
เดี๋ยวนะ
สี่ใบ อันนี้เราแบ่งปันให้จริงๆราคานี้เราแบ่งปัน
ผมเอฟก่อนได้ไหมเนี่ย
เนี่ย200เราเอาไป
ถูกมากครับ
คือ นี่ดูลายแล้วใบเนี่ยเขาเริ่มมีรูแล้วปกติเราจะเห็นว่าใบที่แบบใบใหม่ๆเนี่ยเขาจะแค่ใบกลมๆเนาะไม่มีรูเนาะอันนี้เราแบ่งปันกันที่200เรามีไซส์ใหญ่ด้วยแต่ว่าเราไซส์
ครับ วิทำไมถูกมากเลยพี่ดูลายไม่ใช่ขี้เหร่นะครับสวยมาก
ใช่ ครับ ร้อนเงินวันนี้เราร้อนเงินเราก็เลยแบ่งไป
ราคาร้อนเงินมากครับ
อันนี้แปรงล้างขวด
แปรงล้างขวดแคะ
ครับ แค่
สวยนะครับ
มันเตี้ยครับบางคนเขาจะเรียกแค่แต่จริงๆก็คือไม้เป็นไม้แปรงล้างขวดเตี้ยคือความสูงจะสูงไม่เยอะ และดอกก็จะเป็นสีชมพู กำลังออกดอกเลยเนาะ
ราคาอยู่ตรงกระ
ปกติ
ราคาอยู่ที่250 ครับ
250 นะครับปกติเราจะเห็นแต่ดอกสีแดงกันนะครับอันนี้ดอกสีชมพูสวยๆเลย
ใช่ สีชมพูใบเขาจะใหญ่กว่าสีแดง
ครับ
เรามาต่อที่ตัวนี้เนาะ ไข่มุก สร้อยไข่มุก
ครับ
สร้อยไข่มุกมี แบบ เอาละ20แบ่งปันนี่ใบไม่สังเกตจะกำลังจะอธิบายว่าใบมันไม่เหมือนกัน สังเกตดีๆนี่ใบใหญ่นี่ใบเล็ก กีบกาบใบของเขาจะไม่เหมือนกันอันนี้พุ่มใบเขาจะแน่นกว่าอันนี้ก็ใบแน่นและดอกก็จะไม่เหมือนกัน
ครับอันนี้จะดอกเล็กกว่า
เนี่ยก้านดอกเขาจะ คนละอย่างกันแต่ราคาเดียวกัน120
ครับ 120อันนี้ก็สวยนะครับดอกสีชมพูสวยๆเลย
แล้วแต่คนชอบใบใหญ่ใบเล็ก
ครับ อันนี้
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นหนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึก
ครับหนวดปลาหมึกแคะ ตัวนี้กระถางใหญ่แล้วนะอันนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วแม่
หนวดปลาหมึก
300เนาะใช่ไหม
ไม่
ไม่ถึง
ถึงค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะหนวดปลาหมึกแคะ
เมื่อก่อนเราขายแพงอยู่วันนี้เราเอามา
200ค่ะ
เอา200เรามาแบ่งปันกันที่200หนวดปลาหมึกแคะกระถาง8 นิ้วจริงแต่ว่าพุ่มเขาแน่นแล้วแล้วรูโคน พี่ยกโคนให้ดูเนาะว่ามันเป็นโคนใหญ่อย่างเงี้ยแล้วสามารถแบบคือเอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้แล้วอ่ะ ที่เรายังไม่เปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งจะส่งง่ายกว่าถ้าไซส์8นิ้วเนี่ยมันห่อได้ง่ายกระถาง8นิ้วเรามันห่อได้ง่ายแต่ว่าลูกค้ารับไปเนี่ยลูกค้าไปเปลี่ยนได้เลย ลูกค้าไปเปลี่ยนได้เลย
อันนี้สวยมากพี่
ไอ้ตัวนี้ มันเขาเป็นสายพันธุ์ใหม่
เข็มสาม
เคนสามสีเขาจะออกสีแดงอย่างนี้เลย
สวยมากครับ
เอามาเปรียบเทียบกับสีตัวเก่าเนาะตัวเก่าเขาจะเป็นสีชมพู
อ๋อ นี่นะครับ
ตัวเก่าเขาจะเป็นตัวนี้
ตัวเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
นี่
โอ้ตัวเก่าก็สวยนะแต่ว่าตัวใหม่สวยกว่า
ครับตัวใหม่เขาจะสดกว่า ครับ ตัวนั้นเท่าไหร่นะครับแม่
อันไหน
ตัวแดง
ตัวแดง280
280
280 บาทนะครับ
คือ มันไม่ใช่ว่านั่นนะคือในหนึ่งกระถางเนี่ยเขามีหลายต้นเนี่ยถ้าดูดีๆ1 2 6ต้น
ลากเต็ม
โอ้ตกต้นละไม่กี่บาทเองนะครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวบางคนลูกค้าไม่เข้าใจว่ามันแพงจริงๆแล้วก็ในหนึ่งกระถางเนี่ยเขามีหลายต้นอยู่ วันหลังเราจะเอาแบบต้นเดียวมาแต่วันนี้เราเอาเป็นพุ่มใหญ่ก่อน
ครับ
เพราะบางคนเอาไปปักเป็นพุ่มอย่างเงี้ยมันขึ้นเป็นกอสวยกว่า
ส่วนอันนี้
ใช่ครับ
นี่
180
ตัวนี้180ตัวเก่า
ตัวเก่า 180 บาทนะครับ
ครับ ตัวเก่าเนี่ยมันฟอร์มมันได้แล้วแล้วสังเกตคือไม้ค้างปีเนี่ยรากมันจะประมาณนี้ เนี่ยรากใหญ่
ใหญ่โตมโหฬารมาก
คือเอาไปเปลี่ยนลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางก็สวยแล้วตัวนี้180เราต่อกันที่ตัวนี้เข็ม อันนี้ขายดีมากตัวนี้เป็นเข็มอเมริกาครับ ถ้าอเมริกาเนี่ยสังเกตที่ดอกใบเขา เนี่ยใบเขาจะมีสองสีแล้วดอกเขาจะมนแล้วใบเขาจะบิด แล้วพุ่มเขาจะไม่สูงครับตัวนี้อยู่250เหมือนเดิม
ครับ 250บาทนะครับ
ครับ ครับ เรามาต่อกันที่ตัว อันนี้อะไรนะแม่
คล้ายๆทองอุไร
ทองอุไร
อ๋อ
สีส้มสีส้ม
ครับ
ทองอุไรสีส้ม
พ่อค้าก็ลืมละสี
สวย
ทองอุไรสี
ส้มครับ สีส้มเนี่ยคือสังเกตนะว่าพุ่มใบเขาจะเตี้ยแล้วใบเขาจะเป็นแบบคล้ายๆใบฝอยแล้วก็พุ่มใบเขาจะเตี้ยกว่า
ครับ
คือทรงใบเขาจะเป็นแบบใบฟอร์มที่เตี้ย ทองอุไรตัวนี้เราเอาอยู่ที่
เอาไปแค่80
80ครับไม่ถึง100นะตัวนี้80บาท
ค่าส่งอีก80ก็เป็นละ
<laughs> เพราะว่าตัวนี้เราเอามาแบ่งปันกันจริงๆเมื่อกี้สีนี้ยังหายากอยู่ ลูกค้ายังตามหากันอยู่สีนี้สีส้ม เวลาเขาออกนั่นจะสวย มีแบ่งมาแบ่งปันสองกระถาง
มะยมด่างค่ะ
มะยมด่างครับ
180
180กระถางนี้เมื่อก่อนเราขายอยู่200กว่านะทีนี้เรามาแบ่งปันกัน
ไป
ใหญ่มากครับ
ครับเพราะเราวันนี้เรามาไลฟ์ที่นี่เราก็เลยแบ่งลดลงไป ตัวนี้มาเป็น
วันนี้สวยมากพี่
อันนี้หายากค่ะยังไม่มีใครทำเป็นเสียบยอดค่ะลำเพยสีทอง
ลำเพย สีทองครับ
ลำเพยด่าง
ลำเพยด่างครับด่างออกทองๆอะครับเนี่ย
ค่ะใบ
ดอกสวยนะครับ
ดอกก็จะประมาณนี้
มันเป็นไม้พุ่มนะคะแล้วก็เป็นไม้แดด
ปกติเราจะเห็นลำเพยเนอะลำเพยมันจะเป็นสีเขียวแล้วใบมันจะห่างแต่ในช่วงนี้ใบมันจะที
สูงประมาณ ไม่เกิน2 เมตรนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าตัวด่างตัวนี้มันจะสูงไม่เยอะ ครับสูงไม่เกิน2 เมตรตัวนี้ราคาอยู่ที่300ครับยังหายากอยู่
300บาทนะครับ
ครับแต่ละแข็งแรงแล้วเป็นไม้เสียบยอดมา ตัวนี้เป็นไม้ที่เรามีเยอะเป็น signature ของทางสวน
ต้องเอามาให้เบื่อกันไปข้าง
นี่ ตัวนี้เราไม่เปลี่ยนกระถางให้อย่างที่เราบอกอะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนกระถางเล็กๆเนี่ยมันจะส่งได้ง่ายและอย่างหนึ่งคือมันจะค่าส่งมันจะถูกกว่าตัวกระถางใหญ่ลูกค้ารับไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลย ตัวนี้
220
แบ่งให้220ปกติไซส์นี้เขาจะขายกันอยู่400-500เลยนะแต่เราขายเพราะว่าเรามีเยอะนี่ เราทำไว้เยอะเอาไปง่ายๆ220
กันนิกา
ตัวนี้กานิกาครับกานิกาด่าง ตัวนี้ไม้แดดสวย พุ่มก็ประมาณนี้
ลาบ
ราคาก็อยู่ที่ราคาเดิม
200ค่ะ
อ้าวลดให้ครับวัน
ลดให้
โอ้ 200 บาทนะครับราคาดีมากครับ
นี้ 200 ปกติอยู่ 250เนาะ เนี่ยเราขาย 200 ครับ
สวยมากแล้วมีกลิ่นหอมเป็นสมุนไพร
รากก็ประมาณนี้เองรากเยอะแล้ว
โอ้
รากเยอะแล้ว
แน่นมากครับราก
ครับรากเนี่ย ดอกเขาจะเป็นแบบสีส้มๆเล็กๆใช่
แต่ดอกสวยมากนะครับการันตีเลย
นำเสนอ
ไม้แปลกตัวหนึ่ง
กระเพาะแพะ
กระเพาะแพะนะครับ
ตัวนี้เขา
แพะด่าง
จริงๆอ่ะช่วงเช้าๆใบเขาจะตั้งกว่านี้
ครับ
ลูกเขาจะเป็นเหมือนกระเพาะ
นี่ต้นใหญ่แล้วนะแล้วหา
ที่เขาใช้จัดช่อดอกไม้
ใช่แล้วหายากอยู่แล้วลายเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ
กระเพาะแพะด่าง
แต่พอแปะได้
ตัวนี้หาในดูใน Google ได้นะครับว่าเป็นโรคแบบไหนนะครับกระเพาะแพ้ด่าง
ใช่ได้ ชื่อเขาอาจจะตั้งเป็นมงคลมากกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เราคือเราได้มาในนามนี้เราก็ตั้งแบบนี้เลย
ครับ
500ค่ะ
500ตัวนี้หายากอยู่แล้วพุ่มใหญ่นะ
500บาทนะครับอันนี้ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
สูงอยู่เมตรยี่เมตรกว่าๆนะประมาณเมตรเอง
มันเป็นตัวด่างด้วยค่ะกระเพาะแพะ
ตัวเขียวเขาจะไม่ค่อยด่างแบบนี้ครับนี่ตัวด่าง
ลูกก็จะกลมๆเอาไว้จัดช่อดอกไม้
กิน ครับแต่กินไม่ได้ใช่ไหมครับลูกเขา
กินไม่ได้
กินไม่ได้ครับ
เป็นไม้กลางแจ้ง
ตัวนี้ เขาเรียกด่างหินอ่อนเนาะเนี่ยสังเกตดูเนี่ยสังเกตดูมันมีสามหน้าสังเกตด่างหินอ่อนลูกค้าไม่เข้าใจบางทีแบบ
ครับ
ยางอินเดียเนี่ยมันมีหลายสีหลายพันธุ์ เราเคยมีสีขาวสีชมพูแล้วแต่นี้เราเอาด่างหินอ่อนมาให้ดู
แบ่งกัน200ต้นละ 2
ราคา 200เพราะตัวนี้ราคายังสูงกว่าตัวสีชมพูกับสีขาวครับ
200ถือว่าไม่แพงเลยนะครับพี่เพราะใหญ่มาก
ครับ
แอดมิน
บางคนเขาเรียกมิ้น
โค้ชให้ดู
แต่จริงๆบางคน
ครับ
ใกล้ๆเลยค่ะ
เขาเรียก
สวย
หินอ่อนบางคนเขาเรียกมิ้นแล้วแต่ครับแต่นี่พุ่มสูงแล้วอยู่ที่ประมาณ90เซนถึง1เมตร
สวยมาก
ตัวนี้แบ่งกันที่กระถาง200ใช่ไหมแม่
ค่ะ
ครับ200
นะครับมี3ต้นนะครับ
3 ต้น
อ๋อมีอีกครับ
มีเยอะกว่านี้ที่สวน ครับที่สวนมีเยอะ
มีจำนวนนะครับแอดไลน์ไปเลือกได้นะครับแต่ว่าสูงไซส์ใหญ่มากนะครับ
ครับ ครับ ครับประมาณ 90ถึง1เมตร
ครับ
อันนี้เข็มเจ้าหญิง
เข็มเจ้าหญิง180
180ครับตัวนี้เขาคือว่า พุ่มเขาก็อย่างประมาณนี้ นี่แล้วดอกเขากำลังจะออก สังเกตที่ดอกเขาดอกเขาจะสวยเนี่ยดอกเขาจะประมาณนี้ ไม้ตัวนี้พุ่มใหญ่ดอกพุ่มเขาว่าทรงใหญ่อันนี้อยู่ที่180เนาะใช่ไหม 180ครับ
ค่ะ ก็ไป
เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้า ตัวนี้ เป็นไม้เล็กๆครับ
สะดุดตาที่โป๊ยเซียนนะครับโป๊ยเซียนสวยมาก
มีสองแบบ อันนี้คือแบบใบสั้น ใบกลมอะไรใบกลมอันนี้ใบยาวใบเดียว
ครับ
ใบยาวจะดอกสีชมพู
ไลฟ์ที่ ใช่ไลฟ์ที่แล้วเราไปเอาต้นใหญ่มาแล้วเนาะอันนี้เอาต้นเล็กเนี่ยใบ
ใบกลมดอกสีแดง ค่ะ อันนี้ราคาเบาหน่อยค่ะ150
150อ่ะแบ่งกัน
ราคาเดียวกันไหมครับพี่ 150 บาทนะครับ
ราคาเดียวกันครับ
แต่นี่ดอกจะสีชมพูนะคะ
ราคาเดียวกัน อันนี้ดอกสีชมพูนะครับ
ถ้าเราเห็นในไลฟ์ที่แล้วมันเป็นกระถางใหญ่
กระถางใหญ่เราขาย 500 ใหญ่มาก
แล้วก็กระถางอย่างนี้เลย อันนี้เราเอาเล็กๆมาแบ่งปันกันนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนี่ก็อีกทรงหนึ่งตัวเนี้ย บางคนเขาไปทำบอนไซสวย
สวยมากครับบอกเลยว่าลายดีมากแล้วก็ใบทรงใบคือน่ารักมากนะครับ
เพราะเป็นครับ ลายดีนะ ปกติเราขายแพงกว่านี้วันนี้เรามาแบ่งกัน
ครับ
150
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับพี่
บอนคาบแก้วด่าง
แคบแก้วครับ คาบแก้วด่าง
120
ปกติเราจะเห็นตัวที่มันเป็นคาบแก้วที่มันเป็นแบบเลื้อยเขียวตัวเขียวเนาะตัวนี้120มีมาสองกระถางแต่เรามีจำนวนอยู่นะครับตัวนี้
สวยจังเลยครับสวยมากนะครับ
ดอกเขาประมาณนี้แดงขาวขาวไส้แดงเนี่ยประมาณนี้ ตัวนี้เป็นประยง
ประยงใบแก้ว
ใบแก้วเขาจะหอมเนื้อดอกเขาประมาณนี้เลยคือเขาจะทิ้งดอกไว้ช่วงหนึ่งแล้วเขาก็จะสร้างดอกใหม่ ปกติตัวนี้เขาจะหมดดอกไปแล้วแล้วเขามีตัวช่วงนี้มีดอกใหม่มา150ตัวนี้ราคา 150 ใบแก้ว
150 บาทนะครับให้ดอกตลอดทั้งปีเนาะพี่ตัวนี้
ใช่คือเอาง่ายๆคือดอกทั้งปีครับ ตัวนี้เป็นเข็มที่หา
เข็มทองประกายแสด
ราคาแล้วก็คือว่า ขายดีอ่ะตัวนี้ขายดีมาก
ช่วงนี้กำลังมีหนังทองประกายแสดใบเฟิร์นเล่น
ตัวนี้จะเป็นอย่างเงี้ย ดอกเขาจะมีสองสีครับทองประกายแสด สองกระถาง
ขายดีค่ะ
ตัวนี้เอา150ครับกระถาง150
150นะครับสูงประมาณ
ครับ ครับประมาณ60เซนใช่60 เซน
60 เซนนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับพี่
วาสนาอินโด
มัสนาอินโดค่ะ
ครับ
สวยมากครับ
อินโดเอาไป 180
180ปกติเราไซส์นี้เราขายอยู่ 200นะ
180 บาทนะครับ
เราแบ่งกัน
สูงค่ะ
ตัวนี้จะเป็น
ถ้าเลี้ยงเป็น
หนุมานประสานกายด่าง
หนุมานเอาไป120
120ครับตัวนี้ ตลาดเขายังขายกันแพงอยู่แต่ว่าตัวนี้ เราขายแบ่งปันกัน เพราะเราตัวนี้เราทำเองเยอะ120 หนุมาน
ทำได้นะคะ
อันนี้เป็นไซใบสักแคะ
เลือกได้เลยนะครับ
ใส่ใบสักอันนี้ตัวแคระนะคะ
ครับ
เอา180พอครับแบ่งปัน เพราะว่าตัวแคะเนี่ยจะแพงกว่าตัวใหญ่ เพราะเวลาเขาเลี้ยงขึ้นไปตรงๆอ่ะก้านเขาจะตรงและสวยตัวนี้180มีมาสองกระถางนะครับ ใส่กระถางสีขาวให้แล้ว ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยอยู่
เล็บมือนางต้น
เล็บมือนางเล็บมือนางต้น
ค่ะไม่เลื้อยค่ะ
ตัวเลื้อยเขาจะดอกอีกอย่างหนึ่งแต่ต้นเขาก็จะดอกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสังเกตดอกใบเขานี่โดยที่ตุ่มๆนี่คือดอกเขาทั้งนั้นเลยครับที่กำลังจะรอบานอยู่
ตัวนี้ดอกจะ
ดอกจะใหญ่
ไม่ยาวนะครับตัวนี้จะไม่ยาวมาก
ใช่ไม่ยาวครับไม่ยาวบอกข้อช่อสั้นๆอ่ะเป็นก้อนๆตัวนี้
8
180
180 บาทนะครับ
ครับ ทรงพุ่ม180 ตัวนี้ก็จะเป็นสนอีกตัวหนึ่งที่สีสวยแล้วก็สนนอกตัวหนึ่งแต่ผมจำชื่อตรงๆของเขาไม่ได้ ตัวนี้เราเคยแบ่งปันกันที่350ใช่350
350นะครับ
ลูกค้ารีบจองกันเลยตัวนี้เพราะมันสวยครับสีมันเป็นอย่างนี้เลยสีมันจะสวยครับ
เลี้ยงมานานแล้วทุกคนคนแข็งแรง
แข็งแรงแล้วเนี่ยแข็งแรงแล้วรากก็คือไปเปลี่ยนรากได้แล้วเปลี่ยนกระถางได้แล้วรากก็สวยดีแล้ว350
อันนี้มาอีก
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากและยังมีราคาสูงอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้เรามาแบ่งปันกันเราแบ่งปันกัน
ดอกนางสวยมาก ดอกสีขาวม่วงเป็นพวง
ตัวนี้ดอกสวยมากนะครับ
ดอกสวยมากแล้วก็คนกำลังนิยมอยู่ครับตอนนี้
เกศมณีสี
เกศมณีสีทองตัวนี้มี2ต้นเนาะมี2กิ่ง1ต้นต้นเดียวกันเป็นกิ่งตอนแต่มี2กิ่งตัวนี้เราเอาเท่าไหร่เลยแม่
อันนี้มันเอา 550 แล้วกัน
500 ก็มาแบ่งกัน
550 บาทนะครับบอกเลยว่าไซส์นี้ที่เขาขายในเฟซอ่ะหลักพันนะครับแพงมาก
ครับ 550 หลักพันหลักพัน
ตัวนี้คือบอกเลยว่าแพงมากแล้วก็สวยมาก
ตอนนี้แค่เพาะเมล็ดแค่คืบเดียวก็ยังขายกัน 400-500เลย
ใช่ครับ ใช่ครับแพงมากๆตัวเนี้ย
แต่ตัวนี้แพงแพงอยู่
อันนี้ถือว่าราคาเบามากนะครับ
เอาอันนั้นมาดูก็ได้นะ 180ไอที่พอเม็ดน่ะ180
เชียร์เลยนะครับต้นนี้
เนี่ย
อ๋อแล้ว
เห็นไหมอย่างเงี้ยนี่ราคาพอเม็ดของเขายังอยู่ที่ประมาณ180 ถึง 200
ครับ
แต่นี้เรามาแบ่งปันกันมันเป็นไซส์ใหญ่
ซื้อไซส์ใหญ่คุ้มกว่านะครับ
ครับ เผื่อลูกค้าจะเอาไปเปลี่ยนกระถางหรือว่าไปขยายพันธุ์ก็
สวยมากถ้าไป ครับ
หลังจากไลน์นี้จะเก็บแล้วค่ะ
จะตัวนี้จะดีกว่า <laughs> แล้วไปอีกตัวหนึ่งที่พี่บอกเนี่ย ตัวนี้เราแบ่งปันที่ 300
นี่จะแพงกว่า
ตัวนี้ก็คือเขาสวยกว่าสีสดกว่าแล้วก็ความสูงเขาสูงกว่ามีมา2กระถางเนาะ เนี่ย
โอ้ถูกมากครับอันนี้300 บาทนะครับบอกเลยว่าถูกมาก
อันนี้สวยสวยไทคอนคือลายเขาดีแล้วแบบลายเขาชัดแล้วเขาลายเขาออกรูแล้วออกฉลุแล้วครับ
ๆครับ
มีมา2 กระถาง
สวยมากครับ นี่นะครับใครชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอได้เลย
สีเขาก็จะประมาณนี้ มี แอปหน้าจอเผื่อใครอยากได้ไซส์ใหญ่กว่าไซส์เล็กเนาะไซส์เล็ก200ไซส์ใหญ่300เอาง่ายๆ
ครับ ครับ
ครับ เพราะใบอ่ะบางทีเราเห็นนะใบมันยังไม่แตกแล้วแต่นี่เขาคือแตกเป็นรูแล้ว ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางตั้งภายในก็สวยตัวนี้เพราะเมื่อก่อนแพงมาก
เกตมันดีบอกราคาด้วยนะ550
ใช่550ครับตัว
เฉพาะไลฟ์นี้นะ เพราะว่า
นี้เป็น
จะเก็บแล้ว
แมกนัสเนาะแม่นะใช่ไหม
ใช่ค่ะแม็กนัส 350
แมกนัส 350ดูโคนกับรากก่อนเนาะ
เป็นไม้ค้างปีแล้วค่ะ
ลูกค้าสามารถเอาไปลงดินได้เลย ครับ แล้วตัวเนี้ย คือหมดดอกชุดนี้ไปมีลูกแล้วก็จะสร้างใหม่เนี่ย
ลูกเขากินได้อร่อยอร่อยมาก
ลูกที่มันเหมือนถั่วใช่ไหมครับ
อยู่ใน ใช่ใช่ครับอยู่ในตระกูล
เหมือนลูกรักบี้อะ
ครับ
อยู่ในตระกูลนั้นอยู่ตระกูล
ค่ะสีส้ม
เคยกินอยู่ครับอร่อยครับมันๆนะครับ
ใช่ มัน แล้วจริงๆเขาให้ลูกตลอด
หรือว่า peanut butter ก็ใช่ค่ะ
ไข่ประมาณนั้นนะครับเขาเรียกไงอันนี้จะอยู่ที่
อันนี้ 35
300ฮะ
335
350นะครับ
ทรงสูงอยู่ประมาณ1 เมตร เมตร 20ตัวนี้เรามีจำนวนอยู่เนาะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามจำนวนของเขาเลยว่ามีอาจจะมีใหญ่กว่านี้แต่ว่าเวลาเราแพ็คอะเราก็จะแพ็คใส่ส่ง ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็น สนยอดชมพู
สนยอดชมพู
ครับ
ที่บ้านเอาลงดินสวยมากเลยค่ะ18
180เนาะใช่ไหม
อืม
แบ่งปันกันเนี่ยคือยอดเขาจะเป็นแบบนี้
ครับ 180 บาท
เรียกสนยอดชมพูยอดเขาจะออกอย่างนี้ครับ
สวยนะครับ สวยมากๆ
ความสูงอยู่ที่ประมาณ1 เมตร ประมาณ วันนี้พี่เอามาไลฟ์ประมาณนี้ครับ ก็มีบัวจิ๋วที่พี่ไม่ได้ส่งเพราะมันยุ่งยากถ้าเผื่อลูกค้าอยากได้มันก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า ตัวเนี้ยบัวจิ๋วเนี่ยเขายังขายกันแพงอยู่แต่นี่เราขายอยู่ที่200เพราะอะไรในการไลฟ์มันจะไลฟ์ยากพี่เอามาขายหน้าร้านครับ
ตอนนี้ถ้าส่งก็ต้องส่งแบบอันนี้แบบแห้งถอนส่งนะครับ
แบบแห้งอะครับ ถ้าลูกค้ารับได้ก็โอเคผมก็ส่งแบบแห้งให้ก็คือเอาน้ำออกเนาะแล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้พอใส่ถุงก็ซีลให้ดีเลยแล้วก็จะแพ็คส่งอีกทีหนึ่งแต่ว่าการตายมันไม่ตายหรอกครับ
ครับที่จริง ถ้าตามจริงที่เขาขายบัวกันนะเขาจะไม่ส่งกระถางแบบนี้นะครับเขาจะถอน
ใช่ ใช่
แล้วก็ใส่ถุง
เขาจะถอนแค่เป็นไหลเฉยๆถ้าเผื่อลูกค้าอยากได้อย่างนั้นเราก็มีเป็นไหล
ใช่ครับขายแค่เป็นไหล ครับ ครับยังไงก็สนใจก็ทักหาพี่กุ้งได้เลยนะครับ
ได้ ครับ
ยังไงก็ขอรูปดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับถ้าใครสนใจตัวไหนนะครับ
หรือว่าคนลูกค้าอยากได้ต้นไม้ตัวไหนก็สอบถามได้
ครับครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ